อ่าสวัสดีครับผม มาเจอกันอีกแล้วนะฮะที่ Land Bike นะฮะนี่ นะฮะวันนี้ทำรั้วใหม่ด้วยโอ้โหนี่ รั้วสุดสวยเลยนะ ตอนนี้มาเจอกันที่ร้านจักรยาน ญี่ปุ่นมือสองฮะ Land Bike นี่ เบอร์โทร ไลน์ต่างๆอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ ก็สามารถติดต่อกันได้เลย Facebook อยู่ข้างบนนะ Facebook อยู่ข้างบนนั่นสมรศรีลาล้อมนะฮะเปิดทุกวันนะฮะแปดโมงถึง สิบเจ็ดน.เบอร์โทรก็สีแดงตัวใหญ่นี้เลยนะฮะศูนย์ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ ห้านะฮะอยากได้แบบไหน โทรมาสอบถามได้เลย อยากได้ยังไงแบบไหนนะฮะส่วนไลน์ก็นี่นะฮะ ไลน์ก็คือ Land Bike เลยนะฮะตรงตัวหรือไม่ก็ คิว อาร์ ตรงนี้นะฮะ วันนี้มาทำอะไรเฮ้วันนี้มีรถเข้ามาใหม่อีกแล้วนะฮะ เห็นบอกวันนี้รถใหญ่มากนะฮะเต็มลานเลย โอ้โห ถือว่าใหญ่จริงๆนะฮะวันนี้ ผมว่าสักสามร้อยสี่ร้อยคันแล้วงวดเนี่ยลานตรงนี้นะฮะ จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ตรงนี้เลยตอนนั้นที่มาเนี่ยตรงนี้เรียบเลยนะฮะเรียบ โล่งเลยนี่ เยอะมากนะฮะลาน ใหญ่มาก วันนี้มาดูกันว่ามีจักรยานอะไรเข้าบ้างนะฮะ แล้วก็อย่างอย่างเคยนะฮะพ่อค้าก็มาจอดรถเต็มนี่เลยนะฮะเนี่ยเต็มหน้าร้านเลยนะฮะยาวถึงนู่นเลยนะฮะ นะเดี๋ยวก็มาอีกนะแถวนี้ยาวไปถึงนู่นเลยนะฮะหน้าปากทางสายหกไปเลยนะฮะเพราะว่าวันนี้ตอนรถเข้าใหม่เนี่ย พ่อค้าก็จะมาเลือกกันนะมาเลือกกัน บางคนหัวหัวอ่าเอาหัวหัวไปเลย นะราคาดีหน่อยนะฮะ บางคนก็ไม่จำเป็นต้องเอาหัวหัวนะฮะมีบางบางชุดก็มาเอาหางหาง แล้วก็ขายได้ราคาต่ำๆก็ขายในราคาถูกๆก็ขายได้นะฮะ ทำธุรกิจเนี่ยขายได้นะ คราวนี้เรามาดูกันนะว่า มีแบรนด์ไหนเข้ามาบ้าง นะจักรยานแบบไหนเข้ามาบ้างนะมาไล่ดูกันเนาะ แต่ผมจะทำเป็นหลายๆคลิปหน่อยนะลงหลายๆตอนแต่ถ้าใครมาไม่ทันก็ไม่เป็นไรเพราะจริงๆรถเขาเข้าตลอดนั่นแหละนะ เดือนหนึ่งเข้าประมาณครั้งถึงสองครั้ง รับรองว่า ก็สามารถมาได้ทุกจังหวะทุกเวลา นะฮะไม่จำเป็นต้องมาแข่งกับพ่อค้าเขา นะส่วนวันนี้ใครที่อยาก user ที่จะซื้อไปใช้เนี่ยอาจจะต้องรอนิดนึงนะฮะเพราะว่า เจ้าหน้าที่เขาจะต้องเลือกรถคัดรถนะแล้วก็รถให้พ่อค้าจะไม่มีเวลาทำ เนาะถ้ามาวันอื่นก็จะดี user นะฮะ แต่ไม่เป็นไรถ้ามาวันนี้ก็จองได้แล้วค่อยมาอีกวันหนึ่งมาดูก่อนได้นะฮะ เนี่ยจะเห็นรถ นะฮะ จะเห็นบางทีมาปุ๊บก็จะไม่อยู่แล้ว พวกเนี้ยรถที่อยู่ในกระแสตลาดเนี่ย นะพ่อค้าก็จะเลือกไปก่อน นะต้องเข้าใจนะฮะทำมาหากินเนาะมงกูดนี่คันนี้สวยมากไซส์ S เสือภูเขานะ ดูนี่เนี่ยฮะนี่มงกูดมงกูดนี่ นะ นี่มงกูสนะฮะมงกูสนะ แล้วเดี๋ยวพี่แลนกำลังยุ่งๆนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปคุยกันนะว่ารถเข้าใหม่วันนี้มาอะไรอันนี้เฟรมโอ้โหนี่ สภาพนี้น่าจะเป็นรถไฟฟ้านะฮะนี่รถไฟฟ้า นี่นะ รถไฟฟ้านะฮะ ก็จะมีรถไฟฟ้า นี่ ซุปเปอร์เจ็ดสิบสามนี่โอ้โหนี่แบตเตอรี่ก้อนเบ้อเริ่มเลยนะ นะฮะแล้วก็จะมีลายอะไรวะเนี่ย นะเสือภูเขานะฮะวินเทจมีหมด นะ แล้วก็โอ้รถบิ๊กฟูดนี่ฟูซับเอ้ยไม่ใช่ฟูซับ อ่า Fat Bike นี่ Fat Bike ก็มานะฮะ Fat Bike เนี่ย หายไปหมดนะแฟนๆ Fat Bike ที่เห็นเห็นคลิปผมนะก็ถามมาแล้วผมถ่ายมาให้ดูนะ ก็เข้ามาดูกันนะฮะเข้ามาดูกัน กี่คันกี่คันก็หมดนะฮะหมดเกลี้ยงนะ Fat Bike นี่ถือว่าได้รับความนิยมนะเพราะว่าหาซื้อยาก คือซื้อได้แหละตรงเนี้ยแต่ว่าของของแบรนด์ที่ยี่ห้อที่ไม่ค่อยดีอ่ะมันก็ไม่ค่อยดี <laughs> เนาะแต่แบรนด์ดีๆมันก็เบาอ่ะนะดูใหญ่ๆเงี้ยแต่เบาหวิวเลยดูแค่ดอกยางก็รู้แล้วฮะจับๆเนี่ย นะจะได้คุณภาพก็ต่างกันเนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ย ขอบล้อไปฉลุให้เบาอีกเห็นไหมเนี่ยถ้าของดีๆเขานะเขาฉลุออกมาเนี่ยตรงนี้มียางรองนะไม่ใช่ยางในนะยางรองอีกทีหนึ่งนี่ดูดิ นะยางรองยางในอีกทีหนึ่ง นะจะเห็นได้ว่าเนี่ยเห็นไหมเขาเขาใส่ใจรายละเอียดได้ขนาดตรงเนี้ยเขาจะไปฉลุให้มันเบาขึ้นนะฮะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าไก่กานะสบายสบายนี่ มีรถไฟฟ้าแฟลตไบค์ก็มีนะฮะล้อโตนะนี่อันนี้ก็จะมีเบาะนะ อ่าถ้าถ้าเป็นช่างเขาจะรู้นะเขาเห็นเบาะปุ๊บเขารู้เลยว่าเป็นเบาะของรถอะไรเนาะ รถนี้แม่บ้านเข้ามาเยอะนะเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยแม่บ้านแทบหมดเกลี้ยงเลย มีคนมาเหมานะ บางทีหางๆเอาไปหมดเลยนะคันหนึ่งเจ็ดแปดร้อยห้าร้อยก็มีนะฮะรถจักรยานอะไรวะ คันละห้าร้อยกว่าบาทนะก็คือว่ามาเอาหางๆไปหัวหัวสวยๆก็มี เจ้าประจำนะฮะที่ที่ เอาไปสามารถเอาไปปล่อยได้สูงก็เอาไปก่อนแต่หางๆเนี่ยก็มีคนมาเอานะ เอาแทบจะหมดเลย นะ นี่นะฮะ บี เอ็ม เอ็กซ์ นี่สายสำหรับสาย บี เอ็ม เอ็กซ์ ก็มานะฮะนี่ นี่ดูล้อ นี่นะฮะสาย บี เอ็ม เอ็กซ์ นี่ดูดู stem เขานะ แล้วสาย บี เอ็ม เอ็กซ์ นี่ดีๆนะดู stem เขานะฮะ stem เขาเนี่ยของของแท้ของแท้เลยนะฮะ stem นะ แต่ละคอเนี่ยนี่นะฮะ สาย บี เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะ นี่เขามีไลฟ์สดด้วยนะฮะเขามีไลฟ์สดทางช่อง Facebook ของเขาด้วยนะเนี่ย เนี่ย ใครยังไม่เคยใครที่ดู Facebook เขานะฮะแล้วเห็นเบื้องหลังนะนี่คือสายไลฟ์สดนะ นะของผมสาย YouTube นะฮะไม่ใช่ไลฟ์สดนะ นะนี่อันนี้ของเด็กนะ อันนี้ก็คือจักรยานของเด็ก Specialized ด้วยนะแบรนด์ดีๆด้วยนะ ของอเมริกานะฮะเนี่ย Specialized นะฮะ เนี่ยนี่นะฮะ สายไลฟ์สดนะฮะ
เป็น
นะ
ด้วยนะครับ นี่สวัสดีพี่ชาย
สวัสดีครับผม
ใหญ่เลยฝากช่องหน่อยครับ
อ่า ครับ YouTube ครับ YouTube dadmom ครับผมสวัสดีครับ
ของ
อันนี้อ่า Facebook ใช่ไหมผมเห็นอยู่นะฮะไลฟ์สดใน Facebook นะเข้าไปติดตามได้นะฮะ
ติดตามพี่แล้วนะ
สมรศรีลาล้อม ขอบคุณครับนะ อ่านี่ใส่ชุดนอนไปเลยป่ะเนี่ยโอ้โหมามาแต่เช้าเลยใช่ไหม
มาแต่เช้าเลย
ตีห้าเลยรถลงพับพับพับเลยโอ้โหมาเช้ามากนะฮะ ผมมาไม่เคยทันนะฮะผมเคยมาทันครั้งหนึ่ง ตอนนั้นรถเลทนะ นี่นะฮะ นี่เราก็มาถ่ายกันอันนี้มิยาตะนะฮะมิยาตะก็คือเป็นอีกแบรนด์หนึ่งเนาะ นี่แม่บ้านนะฮะงวดนี้เดี๋ยวต้องคุยกับพี่แลนซะหน่อยเนาะว่าอะไรมาเยอะมาน้อยเนาะจะได้คือคือใครมาไม่ทันก็ไม่เป็นไรนี่เขาเขาเริ่มมาเบาะมาใส่แล้วนะฮะก็คือ เขาจะเขาจะรู้นะอยู่กับจักรยานเขาจะรู้ว่า เบาะตรงไหนนะ อันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห สวยๆเลยแม่บ้านก็สวย แม่บ้านล้อดุมเนาะ เนี่ยนะ คือหัวหัวก็สวยนะ นี่นะฮะ แม่บ้านเยอะเลย นะ เดี๋ยวคงต้องไปคุยกับพี่แลนซะหน่อยละตอนนี้อาศัยจังหวะที่พี่แลนว่างนะฮะแกว่างนะเพราะว่าบางทีเผื่อผู้ค้าพ่อค้าเนาะพ่อค้าเยอะก็มาดูกันเนาะ โอ้โห มุดกันเข้าไปมุดกันเข้าไป นะ วินเทจก็เยอะนะแต่วันนี้ของเยอะจริงเต็มจริงๆนะถือว่าเต็มลานจริงๆนะฮะ แต่ว่าแม่บ้านเยอะจริงนะ ใครที่จะซื้อรถแม่บ้านนะก็มาดูได้นะฮะนี่เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกรถแม่บ้านแต่จริงๆของของฝรั่งเขาเรียก cross road นะ เนี่ย cross นะ G O cross ก็คือว่าเป็น เป็นคล้ายๆกับจักรยานปั่นอเนกประสงค์อ่ะนะแต่เรามาเรียกเป็นแม่บ้านนะนี่เนาะ แต่ของเขา cross road นะฮะก็คือปั่นเที่ยวปั่นอเนกประสงค์มีตะกร้ามีตะแกรง ใส่ของใส่กระเป๋าล็อกกระเป๋าได้นะฮะ เนาะ นะ